ที่ 4 นะคะนำส่วนราชการลงไปทำกิจกรรมนะคะ เกี่ยวข้าวสืบสานประเพณีในวิถีพอเพียง นาทวีโมเดล พลิกนาร้างเป็นนารักปีที่ 8 ค่ะ ที่ศูนย์เรียนรู้พระอาจารย์พัฒน์อริโยนะคะในอำเภอนาทวีจังหวัด songkhla ค่ะได้มีการจัดกิจกรรมนะคะ ลงนาเกี่ยวข้าว สืบสานประเพณีในวิถีพอเพียงนาทวีโมเดลค่ะ พลิกนาร้างเป็นนารักปีที่ 8 โดยกิจกรรมนี้นะคะก็มีทางด้านของท่านแม่ทัพภาคที่ 4 นะคะก็ลงพื้นที่ไปร่วมกับชาวบ้านนะคะในการทำกิจกรรมสำหรับโครงการพลิกนาร้างเป็นนารัก เป็นการจุดประกายเริ่มต้นโดยพระวชิระสุนทรรองเจ้าคณะจังหวัด songkhla เจ้าอาวาสวัดนาทวีที่ได้เริ่มโครงการขึ้นมาค่ะโดยนำพี่น้องประชาชน ชาวไทยพุทธและมุสลิมร่วมกันปลูกพันธุ์ข้าวพื้นเมือง เช่นพันธุ์ข้าวเล็บนก ข้าวมโนรา ข้าวสังหยด ข้าวช่อลุง แล้วก็พันธุ์ข้าวหอมปทุม หรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และเป็นประโยชน์ต่อร่างกายนำผลผลิตที่ได้ค่ะมาบริโภคลดรายจ่ายในครัวเรือน และเหลือสามารถนำไปจำหน่ายสร้างรายได้กับตัวเองและครอบครัว และที่สำคัญภายในศูนย์เรียนรู้นะคะก็ยังเป็นสถานที่ศึกษาแลกเปลี่ยนเรื่องการทำนา เศรษฐกิจพอเพียงให้กับเกษตรกร เด็กและเยาวชนรวมถึงคนที่สนใจ แม่ทัพภาคที่ 4นะคะบอกว่ากิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นประโยชน์อย่างมากค่ะ และก็เป็นเอกลักษณ์ที่มีอยู่ในชุมชน นับเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้หน่วยงานภาครัฐ และประชาชนได้มีพื้นที่ต้นแบบ การทำนาจากการพลิกฟื้นพื้นที่นาร้างมาเป็นนารัก ภายในศูนย์เรียนรู้ของพระอาจารย์พัฒน์ส่งผลให้มีเกษตรกรสนใจในการฟื้นฟูนาร้าง เป็นนาข้าวนะคะที่ปลูกพันธุ์ข้าวพื้นเมืองเพิ่มมากขึ้น เพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหารทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้นะคะในงานเดียวกันนี้ก็ยังมีการจัดบูธนิทรรศการให้ความรู้กับเกษตรกรนะคะเรื่องของการหยุดเผาพื้นที่เกษตรด้วย9ทางเลือก การจัดการวัสดุเหลือใช้นะคะทางการเกษตร เพื่อลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 รวมถึงโครงการนะคะเกี่ยวกับอาชีพ โดยมีเกษตรกรและก็เด็กๆนักเรียนในพื้นที่มาเข้าร่วมค่ะ ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ที่ท่านเดินทางไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
นี่ก็ชื่อกิจกรรมพลิกนาร้างเป็นนารักครับ แต่คำว่าพลิกนาร้างเป็นนารักเนี่ยมันก็เป็นกุศโลบายนะครับว่าพลิกนาร้างนารักเนี่ยต้องการจริงแล้วคือต้องการสร้าง ความรัก ความสามัคคี ของ พี่น้องประชาชนที่ อำเภอนาวี songkhla นะครับโดยเรื่องของการนาที่ทิ้งร้างไว้เนี่ย ท่านอาจารย์พัฒน์ ก็มาให้พี่น้องประชาชนมาร่วมกันในการตั้งแต่เรื่องของดำนา แล้วก็คราวนี้เรามาเกี่ยวข้าวกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ เมื่อมีกิจกรรม เกิดขึ้น ทั้งพี่น้องไทยพุทธ และพี่น้องไทยมุสลิมมาทำร่วมกันต่างก็จะสร้างความรักความสามัคคี และวันนี้ถือว่าผมมารู้สึกว่ามีความสุขมากในการที่เห็นพี่น้องประชาชนนะครับให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ทุกคนมีความรื่นเริงสนุกสนานตั้งแต่พี่น้องไทยพุทธมุสลิมแล้วก็ได้รับการ การพูดนะครับของผู้นำศาสนา ทั้งพุทธมุสลิมต่างเนี่ยก็พูดถึงสิ่งที่แสดงถึงความรัก ความสามัคคีของพี่น้อง มุสลิมพุทธมุสลิมในอำเภอเมืองอำเภอนาวีจังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็คิดว่า กิจกรรมในวันนี้เนี่ย จะเป็นแบบอย่างของแต่ละพื้นที่นะครับที่ อาจจะไม่ใช่กิจกรรมพลิกนาล้างนารักต่างๆกิจกรรมอื่นก็ได้ที่ทำร่วมกันพี่น้องไทยพุทธมุสลิมเพื่อก่อเกิดความรักความสามัคคีนะครับ